ขอสามอย่างสามข้อที่หลักๆที่เราดูแลตัวเองมีอะไรบ้าง
ข้อแรกก็คือหาเวลาเข้ายิม ปกติก็อาจจะใช้เวลาอยู่ใน ฟิตเนสอะไรเงี้ยสามชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้อาจจะลดเวลาน้อยลง แต่ว่าก็ต้องหาเวลาเข้าไปอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าวันไหนเรา เอ่อกินตามใจปากหน่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะวันรุ่งขึ้นอาจจะต้องควบคุมการรับประทานอาหารตัวเองนิดนึง คือเหมือน
อืม
เหมือนมีระบบระเบียบในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ละเลย
อืม
คือไม่ถึงขั้นแบบว่าไม่เข้ายิมเลย กินอะไรตามใจตัวเองอะไรเงี้ย คงไม่ได้ขนาดนั้น
อืมอ่ะ
ก็มีระเบียบกับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างที่สอง
อย่างที่สองก็คือดื่มดื่มน้ำให้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
นอกจากเรื่องของการเข้ายิม
เพราะเป็นคนดื่มน้ำไม่ค่อยเยอะ
อืม
แล้วเวลาเราดื่มน้ำไม่เยอะเราต้องทำงานตลอดระยะเวลาแบบวันหนึ่งประมาณสิบกว่าชั่วโมงสิบแปด สิบเก้าชั่วโมงเนี่ยมันทำให้มันทำให้เราไม่
อืม
fresh อะค่ะ บางทีเราถ่ายละครแบบ ห้าทุ่มก็ยังต้องถ่ายอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นเวลานอนแล้วอะไรเงี้ยบางทีการดื่มน้ำมันช่วยได้มาก
อืม อืม
ให้เราเหมือนกับให้ร่างกายเราได้ได้ได้ความความเย็นได้ความสดชื่นเข้าไปอะไรเงี้ยพยายามเลือกดื่มแต่น้ำเปล่า จะทานน้ำอัดลมน้อยหน่อย นอกจากว่าแบบวันไหนที่รู้สึกว่าเราต้องการน้ำตาลจริงๆอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ก็จะเลือกทานแบบว่าพวกน้ำหวานหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างที่สาม
อย่างที่สามก็คือพยายามพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คือ
ค่ะ
ตอนนี้หญิงให้ average ตัวเองเลยคือห้าชั่วโมงในการพักผ่อน ปกติก็จะคนต้องการแปดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราแบบทำงานอย่างสมมติสี่ห้าทุ่มกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งละ
อืม
กว่าจะล้างหน้ากว่าจะอาบน้ำอะไรเงี้ย
อืม อืม
กองละครนัดเจ็ดโมงอะไรเงี้ย ก็อาจจะไปอาศัยหลับเอาตามบนรถอะไรเงี้ยค่ะหรือว่า
อืม
สมมติจะมีทริคว่าสมมติถ้าวันไหนเรานอนไม่พออย่างเงี้ยหญิงก็จะ หญิงก็จะไปที่กองถ้ายังไม่ถึงคิวที่เราต้องเข้าฉากแอบหลับสัก สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ มันจะช่วยให้ร่างกายเรา fresh ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอฝาก APPEAL นะคะสำหรับฉบับเดือนมีนาคมนะคะ ก็เป็นแฟชั่นเซ็ตของหญิงเองค่ะ ก็มีเป็นแนวแบบว่า คือวันนี้เรามาถ่ายที่ The Renaissance นะคะ ก็แต่งตัวเป็น Renaissance มากๆ หนาวมากนะคะ ชิดลมหนาวมาก <laughs> ก็จะมี fur มีอะไรอย่างงี้ก็เก๋ดีค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยละกัน ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ ทีมงานแล้วก็หญิงตั้งใจนะคะ ก็อยากให้ออกมาแล้วก็ถูกใจทุกคนยังไงก็ฝากด้วยละกันค่ะ